ครับวันนี้เราจะมาทำการประกอบ ชุดน้ำหยดกันครับผม
ได้แล้วค่ะ
นี่คือชุดน้ำหยดครับนี่คือวาล์วน้ำหยด นี่ครับผม แล้วก็นี่คือ สายน้ำหยดครับที่มีหนึ่งรูระยะ ยี่สิบเซนติเมตรครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการประกอบครับ วันนี้เราจะมาทำระบบน้ำหยดกัน ตอนนี้แดดแรงมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะ นั่งทำ ไปเรื่อยๆครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ครับ ชุดน้ำหยดก็จะประกอบไปด้วย นี่เป็นวาล์วน้ำนะครับ แล้วก็นี่ลูกยางสำหรับ ใส่กับท่อ พี วี ซี ครับ การประกอบ เราดูตามแมนนวลแล้ว ก็จะใช้ ฝั่งนี้นะครับ คือฝั่งที่ใส่ลูกยางเข้าไปอย่างนี้ครับ มันจะมีหนึ่ง สอง สามก็คือลูกยางจะเข้ามาตกอยู่ตรง ร่องที่สามพอดีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้
ได้ได้แบบนี้
นะ เราจะทำ เข้ามาอย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะหมุนเกลียว ล็อก ดึงครับ นี่คือการประกอบชุดน้ำหยดครับผม นี่คือเสร็จหนึ่งชุดครับ เราจะมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ เราจะใช้ชุดนอนนาของเราในการติด พร้อมกับ ดอกเจาะ เบอร์สิบเก้ามิลนะครับ แต่ว่าในมันในคู่มือเขาบอกสิบเจ็ดมิลครับแต่ว่า ลองใส่แล้วมันแน่นเกินไปครับก็เลยใช้สิบเก้ามิลพอดีครับ เราก็ทำการเจาะครับ ที่ข้อนี้ เปิดสวิตช์ แล้วก็ใช้ ในการเจาะ ยิงขึ้นไป เราก็จะได้ เป็นรู แบบนี้แล้วเราก็จะทำตัวที่เราประกอบออกมา ยัดเข้าไปครับ จะแน่นนิดนึงครับ ครับ จะยัดเข้าไป ก็จะเป็นการเสียบนะครับ เราก็จะทำการล็อก นี้ไว้ครับ เรียบร้อยครับ ตรงไหนที่เราไม่ใช้น้ำหยดเดี๋ยวเราจะเอาเศษออกมา มาติดไว้นะครับ แล้วก็ใช้กาวมาหยอดไว้ หลังจากที่เรา ติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะทำการเปิดน้ำไล่เศษ ที่มันอยู่ภายในท่อออกก่อนนะครับเราค่อยอุดปลายมัน ไม่นั้นเวลา เวลาที่เราทำ เสร็จแล้วเราไม่ระบายน้ำทิ้ง หรือพวกเศษที่มันอยู่ข้างในมันก็จะไปอุดตันตามที่ ตรงน้ำหยดครับ นี่ครับ นี่ มันจะมี เศษเล็กๆอยู่ข้างในครับเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำ ไล่มันออกมาครับ เอา เราก็จะเปิดน้ำ เออ นี่ครับเราจะเห็นว่ามันจะมีเศษ ติดออกมานะครับ เราก็จะเปิด ตรงนี้ หยดออกให้หมดครับ เพื่อไล่เศษออกมาครับ ครับผม วันนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปหนึ่งชุดครับ สำหรับ การเดิน สายน้ำหยด ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ การ ทำสายน้ำหยด เพื่อที่จะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยครับ ลดคน ลดเวลาครับในการ รดน้ำ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนเราปลูกเราก็จะเดินสายน้ำหยดเป็นแถวไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่ ชอบแล้วก็ ติดตามอยู่ก็ฝากคอมเมนต์ หรือแจ้ง ข้อผิดพลาดได้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปใหม่ๆให้ดูครับ ครับวันนี้ขอบคุณครับ